สวัสดีครับ วันนี้จะมาต้นจันทร์ลงนะครับผม นี่ครับเอาต้นนี้ลงหลุมนี้นะครับผม ต้นที่เราขุดมาไว้ครับผม พร้อมปลูก
ขาย
อันนี้ ต้นที่เราขุดมาไว้นะครับผม นี่ครับ แตกออกออกใบแตกผลิออกผล วันนี้มาดูการปลูกนะครับผมวิธีทำการปลูกนะครับ ต้นแรกต้นอะไรนะ
แดง
ไม่ใช่
ไปไป
ต้นไม้จันทร์ครับ ต้นจันทร์ครับปลูกตรงนี้นะครับผม
จันจัน
เคนกำลังทำการ เคลื่อนที่ครับผม นาต้นต่อไปก็ให้มันให้มันนั่นเลย ต้นต่อไปน่ะ
โดดนั่นยิ่งแตกดี ต้นที่มันหยอกหนุสองหนขึ้นก็หยอกลงก็ไอ้ตัดกิ่งก็หยอกนั่น แต่กิ่งดี
มาแล้วครับผม
บอกให้ให้ วัดขนาด
ต้นสองครับต้นยอนะครับผม ลองหลุมนี้ครับ ต้นที่สามครับ หนึ่งต้น สองต้นสามต้น ต้นที่สี่ครับผม ลงหลุมนู้น ติดตามตอนต่อไปครับ ความยากครับ คือต้องยกข้ามหลังคานี้นะครับหลังคาบ้านครับ ยกมาปลูกตรงนี้ ความยากของมันคือต้องยกข้ามหลังคาครับผม นี่ครับ ปลูกได้สี่ต้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลบดินทีหลังครับ นี่คือความยากของมันครับผม ตรงนี้สี่ต้นครับ ห้าต้นครับ หกต้น เสร็จแล้วครับผมแต่เหลือกบดินนะครับผม เจ็ดต้นครับวันนี้ พรุ่งนี้มาเกลี่ยดินกบ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับทำแต่งาน
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อไอ้นี่ไปถอนเซ็ต
ก็ รถเครนเก็บอุปกรณ์ ยกแค่เจ็ดต้นนะครับยังเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เหลือเจ็ดต้นครับที่ยังไม่ได้ปลูกครับผม รอ ติดตามชมขั้นตอนตอนต่อไปนะครับผม วันนี้ เมื่อยแอแร่เจ็ดต้นครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป ช่องเขยอีสาน Channel ครับผม แท็กซี่สายลุยครับผมวันนี้ไม่ได้ขับครับมาปลูกต้นไม้ครับผม ต้องขอ กล่าวอำลาพาจากครับผม หมอดิน ชุดทีมงานเดิมครับหมอดินครับผม สวัสดีครับ